สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ช่างทุกๆคน เลยนะ วันนี้เดี๋ยวจะเอาสินค้าตัวนี้มานำเสนอนั่นก็คือ ครีมเคลียร์พื้นผมหรือเรียกว่าครีมฟอกปรับพื้นผมระดับ ห้าถึงหก เหมาะสำหรับอะไร เหมาะสำหรับช่างเสริมสวยที่ต้องการนำไปปรับพื้นผมให้อยู่สว่างระดับ ห้าถึงหก เพื่อลงสีพื้นฐานเช่นน้ำตาลคาราเมล
น้ำ
น้ำตาลหม่นเทา เราจะใช้ตัวครีมเคลียร์ ศูนย์ทับศูนย์ศูนย์ศูนย์ ผสมกับไฮอัตราส่วน หนึ่งต่อหนึ่ง หรือจะใช้ หนึ่งต่อสอง ก็ได้เช่นเดียวกัน ผสมอัตราในคลิปคือ หนึ่งต่อหนึ่งเสร็จแล้วลงที่เส้นผมได้เลยในภาพเป็นผมแท้ๆ
เมื่อผสม ผม
เป็นผมดำธรรมชาติ เราจะลงสองฝั่งนั่นก็คือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งฝั่งและ เก้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งฝั่งนั่นเอง ตามภาพเลยนะ ผสมให้ดูครบถ้วนเนาะ ไม่มีหมกเม็ดนะทีนี้ให้พี่ช่างสังเกตดูนะว่า
นะ
เราใช้อัตราส่วนแค่ หนึ่งต่อหนึ่ง กับผมที่ดำธรรมชาติ และวางเวลาไว้ทั้งหมด สี่สิบ นาทีหลังผลการเปลี่ยนแปลง เรามีให้ดูครบถ้วนค่อยๆดูนะ ระหว่างนี้เราจะลงให้ทั่วทุกเส้นผม โดยวางเวลาช่อละ สี่สิบ นาที แต่เราจะจับเวลาไปพร้อมๆกันเนาะ เพราะว่าเราจะดูผลกันเลยว่าครีมเคลียร์ของเราจัดอยู่ในความสว่างระดับ
เรา
ห้าถึงหก ตามที่เคลมไหมที่สำคัญคลิปวิดีโอนี้ไม่มีการตัดต่อเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมมันคือความ
ใน
real แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นพี่ช่างคนไหนก็ตามเนาะที่อยู่ก็จะเห็นผลไปพร้อมๆกันนะจ๊ะ
ดู
เดี๋ยวเราขออนุญาต speed เวลาหน่อยนะ ทีนี้เราก็เช็ดครึ่งหนึ่งออกเนาะ เพื่อเราจะแยกโซนให้พี่ดูเนาะ รอบแรกเราใช้ไปแล้วนะ อันนี้จะเป็นรอบที่สอง อัตราส่วนเหมือนเดิม โดยใช้ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะ เราแยกนะ สิบสอง กับ เก้า นะทีนี้พอปึ๊บปึ๊บปึ๊บผสมเสร็จแล้วก็ทำการลงที่เส้นผมเหมือนเดิมเหมือนเดิมนะ ใครผมดำธรรมชาติบอกเลยว่าทำง่ายมาก ไม่ต้องมานั่งยืนนัวเหมือนผงฟอกด้วยนะ ตัวนี้เป็นครีม เพราะฉะนั้นเมื่อครีมเคลียร์ผสมกับไฮเวลาลงที่เส้นผม แค่ลงให้ฉ่ำให้ทั่วถึง แล้วจับเวลารอ สี่สิบ นาทีได้เลย ขอย้ำว่า สี่สิบ นาทีตายตัวได้เลยนะ ยังไงยังไงก็ได้ ระดับ ห้า สำหรับ เก้าเปอร์เซ็นต์ และสว่างระดับ หก สำหรับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญผมเสียน้อยกว่าการใช้ผงฟอกหรือครีมฟอกสว่างแบบพวกสีตระกูลพาสเทล หรือผงฟอกครีมฟอกที่ทำครั้งเดียวสว่างระดับ เก้า ระดับ สิบ อันนั้นเสียหนัก ส่วนตัวนี้ครีมเคลียร์หรือครีมฟอกปรับฐานผมทำให้ผมเสียน้อยมากๆ เรียกว่าน้อยมากๆก็ได้เลยเช่นเดียวกันเนาะ อันนี้คือครบเวลา สี่สิบ นาทีแล้ว สังเกตนะว่าอีกด้านหนึ่งเราจะพันทิชชู่ไว้เพื่อแยกโซนให้ดูเดี๋ยวจะหลงเนาะอ่ะ อันนี้ในคลิปเราล้างแค่น้ำเปล่านะ จุ่มจุ่มสะบัดสะบัดเนาะไม่ได้มีการถูไถด้วย จุ่มจุ่มสะบัดสะบัดเสร็จแล้วก็เราก็ทำการเอาทิชชู่ก็ห่ออีกฝั่งหนึ่งไว้เลย แล้วเราก็ทำการล้างอีกฝั่งหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะในภาพเราก็จะแยกโซนด้วยการห่อทิชชู่ไว้ฝั่งหนึ่งก่อน ฝั่งหนึ่งที่ล้างแล้วก็ใช้ไดร์เป่าให้แห้งเลย เพื่อที่จะดูสีผมว่าสว่างระดับไหน อย่างในภาพสังเกตนะว่า เราทำการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะหนึ่งช่อเห็นไหม พี่เห็นไหมว่าความสว่างเปลี่ยนแปลงไปเลยทันที จากเดิมที่เป็นผมดำตอนนี้กลายเป็นระดับห้าแล้ว เราใช้ไดร์ร้อนเลยจี้ จี้เพื่อให้แห้งเพื่อที่จะมาวัดดูเนาะ ตอนนี้เนี่ยเราก็ทำการหวีอ่ะแห้งเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนี่ใช้ เก้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะ นี่ดูความสว่างที่ชัดเจนนะ แล้วก็ต่อไป ฝั่ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะฝั่ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ทำเหมือนเดิมเนาะทำเหมือนเดิมก็คือล้างเหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรพอล้างเสร็จก็เป่าเหมือนเดิมเหมือนกันเนาะอ่ะพอเป่าปืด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 อ่ะเรียบร้อยละ นี่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เห็นความเปลี่ยนแปลงเนาะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนนะอ่ะเห็นไหมว่าเก้ากับสิบสองความสว่างต่างกันหนึ่งระดับแค่หนึ่งระดับนี่ปลอยผมระดับห้าอ่ะ เทียบให้ดูห้าจริงๆนี่ห้าจริงๆไม่จกตาหนูบอกแล้วว่าห้าคือห้าอ่ะดูอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งใช้ระดับหกนะระดับหกเทียบนี่แทบจะแล้วนะนี่แทบจะไปหกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะถ้าเทียบได้ก็ ห้าจุดห้า จบแค่นี้รู้เรื่องใครสนใจใครหาซื้อก็จัดได้เลยเฟซสิทธิศักดิ์และนงลักษณ์ขันนาคจ้า